สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งนะคะสำหรับข่าวดีก็คือจะมีเงินเข้า สาม กลุ่มนี้เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือจากรัฐบาลนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะโอนให้วันไหนบ้างเดี๋ยวมาเช็คกันเลยนะคะว่า สาม กลุ่มนี้จะเป็นใครกันบ้าง ซึ่งจะได้รับในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เองค่ะ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะมีกลุ่มไหนบ้าง แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟัง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันศุกร์นะคะ ก็คือวันนี้นั่นเอง วันที่ แปด ตุลาคม หกสี่ นะคะ จะมีการโอนเงินให้กับประชาชน สาม กลุ่มหลักนะคะ ซึ่งเป็นเงินเบี้ยยังชีพ เงินช่วยเหลือ และก็เงินอุดหนุนเด็กนั่นเองนะคะ จากกรมบัญชีกลางที่จะมีการโอนให้นะคะ เดี๋ยวมาดูกลุ่มแรกกันเลยนะคะ สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ มีจำนวน หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท ตามเกณฑ์อายุนะคะ ก็เหมือนตาม ตามเคยนะคะ ตามที่ได้รับมาก็คือ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับ แปดร้อย บาทค่ะ และก็สำหรับใครที่มีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป ก็จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งทางภาครัฐยืนยันแล้วว่ายังไม่มีการปรับเกณฑ์แต่อย่างใดนะคะ ยังมีเข้า ยังมีเงินเข้าบัญชีอย่างแน่นอน สำหรับการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็สามารถเลือกวิธีการขอรับได้ดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือขอรับเป็นเงินสดด้วยการรับด้วยตนเองหรือว่าผ่านคนที่ได้มอบอำนาจให้นะคะ และสองก็คือมีการโอนเงินเข้าบัญชีของตนเองหรือว่าของผู้ที่ได้รับมอบอำนาจค่ะ โดยเงินผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งทางภาครัฐจะจ่ายให้ทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือนนะคะ ซึ่งถ้าหากวันที่ สิบ ของเดือนนั้นๆ ตรงกับวันหยุดก็จะเลื่อนนะคะ เวลาการจ่ายเงินก่อนวันที่ สิบ ก็เดือนนี้ก็ตรงกับวันที่ แปด ตุลาคมนั่นเองค่ะ สองนะคะ ก็คือเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุนะคะ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน จากเดิม แปดร้อย บาทต่อเดือน โอนเข้าบัญชีทุกเดือนนะคะ ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ก็จะได้รับเบี้ยพิการนะคะ แปดร้อย บาท สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเบี้ยผู้พิการโอนเข้าบัญชีนะคะ แปดร้อย บาท แล้วก็จะได้รับเงินพิเศษอีก สองร้อย บาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอนเข้าประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้จ่ายได้นะคะ และสามนะคะ เป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทต่อเด็กหนึ่งคนนั่นเองนะคะ สำหรับกลุ่มเด็กแรกเกิดนี้จนถึงอายุ หก ขวบ ผู้ปกครองนะคะจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี หกร้อย บาทเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลัง และก็สำนักงานประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ที่มีข้อมูลมาอัปเดตให้เราได้ฟังกันนะคะ ก็สรุปสั้นๆว่า สาม กลุ่มที่กล่าวมานะคะ ก็จะได้รับเงินในวันนี้ก็คือวันที่ แปด ตุลาคม หกสี่ นั่นเองค่ะ